สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับผม tum TV นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาดูมือใหม่หัดขับนะครับวันนี้ เอ หัดเก็บงานนะครับผมเก็บขอบคันแทนะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับผม ก็ เป็นเออหล่นลงมาเป็นคันแทโล่งๆนะผมไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรนะครับก็จะเก็บงานง่ายอยู่นะครับผม นี่นะผม ก็ยานะครับผม เป็น รถเกี่ยว DC 93 นะผมคูโบต้านะผม เป็นรุ่นออกมาใหม่นะครับปีแรกเลยนะครับผม เก็บงานนะผม ข้าวก็ประมาณนี้นะครับผม นกนางแอ่นเยอะเลยนะครับ อันนี้นะครับผมหัดเก็บเก็บงานนะครับผม ครั้งแรกเลยนะครับผม โชว์สเต็ปนะผมวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันนะครับ ก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้คันแทเท่าไหร่นะผมยังไม่กล้าเข้าใกล้คันแทเท่าไหร่เดี๋ยวใช้เคียวเล็มเอานะครับผม ใกล้จะปิดจ็อบงานนะผมฤดูกาลนี้นะผมหมดแล้ว งานรองสุดท้ายแล้วครับผม ได้ข้าวเครื่องอุ้มแล้วนะผมเนี่ย มือใหม่นะผมก็จะเก่งๆหน่อยนะผมเก็บเก็บครั้งแรกนะ นกนางแอ่นเยอะเลย หมากินตั๊กแตนนะครับผม สนามแรกนะผมการเก็บขอบของพ่อยานะครับผมของเสียยานะครับผมก็ จะเก่งๆหน่อยนะผม ติดตามชมกันได้นะผมฤดูกาลหน้านะผมก็อาจจะคล่องกว่าเดิมนะครับผมนี่เป็นการอ่าเริ่มต้นนะครับผม รถเกี่ยว DC 93 G นะครับผม งานรองสุดท้ายแล้วนะผม จบงานนี้ก็จะไปปิดจ็อบเลยนะครับแล้วก็จะทำความสะอาดนะผมเช็ครถแล้วก็จอดนะผม ก็ ปีหนึ่งมีฤดูกาลเดียวนะผมแถวนี้ไม่มีนาปังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมก็จะมีคลิปนะครับ อ่า หลายๆอย่างนะครับผม คลิปหลายๆรูปแบบนะผมบางทีก็ไม่ได้เน้นแบบเดียวนะผม ก็ สรรหามาให้ท่านผู้ชมนะผม นาข้างเป็นนาของผมนะผมเนี่ย ตอนนั้นเกี่ยวกลางคืนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม นี่ ข้างนะ ไอ้ นาตรงนี้เป็นน้ำท่วมนะตอนนั้นเป็นรังแตนนะครับผม นั่นเสียงนาตั้มทีวีนะผมแล้วก็ โซลาร์เซลล์นะครับ ยังไม่กล้าเบี่ยงเท่าไหร่นะผม ถอยเสียบเอานะครับ มาดูกันนะผมเก็บเกาะ งานนะผม ยังไม่จวดเท่าไหร่นะผมคนขับยังไม่จวดเท่าไหร่นะครับ เนี่ยใส่อย่างไหนเนาะว่าถูกล็อกเนาะ รุ่นนี้จะคอจะกว้างกว่าเจ็ดสิบนะผม ปากเกี่ยวก็จะกว้างกว่าเจ็ดสิบนิดนึงนะครับผม แบกน้ำหนักอยู่ที่ตันกว่านะผมประมาณตันสองนะครับ อ่าน้ำหนักรวมรถนะผมอยู่ที่ประมาณสามตันแปดนะครับผม น่าถ้าจำไม่ผิดนะผมประมาณสามตันแปดเกือบสี่ตันนะครับผม แท็กก็ ล้อกว้างนะผมกว้างกว่าเจ็ดสิบกับหกสิบนะผม ล้อเฉพาะล้อแท็กเนี่ยประมาณ ข้างละสามหมื่นนะผมข้างละสามหมื่นนะครับ คู่หนึ่งหกหมื่นนะครับผมนี่ แท็กยางนะครับ ก็ด้านหลังก็เจิมมาแล้วนะผม แตกเลย มือใหม่นะผมเป็นมือใหม่หัดขับนะผมยังไม่คล่องเท่าไหร่นะผมเอาไว้เสียบเอานะ ให้หัดเก็บงานนะผมหัดเก็บงานครับถ้าไม่หัดก็ไม่เป็นนะครับผม หัดนะครับผม ได้โอกาสนะผมถ่ายคลิปหน่อยนะผมเพราะว่าตั้งแต่เกี่ยวข้าวมายังไม่ได้คลิปลงเลยนะผมได้คลิปเดียวเองนะผม นี่ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับลงหน่อยนะผมไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคงจะลืมกันนะครับผม ขออนุญาตลงนะครับผม ตรงที่มันรกๆก็หลีกเลี่ยงนะผมพยายามไม่ ไม่เข้าใกล้นะผมแล้วก็พยายามไม่กินขี้เก่านะ หลีกเลี่ยงได้ยิ่งดีนะผม ถ้ากินขี้เก่าเยอะๆบางทีก็จะแคนได้นะครับติดคอนะผม แต่ว่านะเขา ข้าวไม่หนาเท่าไหร่นะผม บางๆนะครับ เกี่ยวง่ายนะผม โอเคครับท่านผู้ชมนะผมเดินทางมาแปดนาทีแล้วนะผมก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมันหมานสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านที่มารับชมคลิปนะผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ